คุณคิดว่าการมีเทรนเนอร์ส่วนตัวเนี่ยใช้เงินเท่าไหร่ครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังตั้งใจฟังให้จบนะ เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมบางคนเนี่ยมาออกกำลังกายแค่ไม่กี่เดือนแต่หุ่นเปลี่ยนไวสุดๆเลยคำตอบง่ายมากครับ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขามีเทรนเนอร์ส่วนตัว เพราะเทรนเนอร์ส่วนตัวเนี่ยไม่ใช่แค่คนยืนดูเฉยๆนะครับแต่คือคนที่ช่วยให้คุณเนี่ยไปถูกทาง คุณจะได้แผนการออกกำลังกายเฉพาะตัวที่เป็นของคุณเอง ไม่ต้องเดาไม่ต้องลองผิดลองถูกอะไรเลยฮะได้คนคอยแก้ไขท่าทางให้ปลอดภัย และก็เห็นผลได้ชัดกว่าออกเองด้วยนะ ได้แรงกระตุ้นและก็วินัยเพราะมีคนคอยดูแลทุกก้าวเลยที่สำคัญเนี่ยคุณไม่เสียเวลาไปกับสิ่งที่มันไม่ work ด้วย การมีเทรนเนอร์เนี่ยครับจริงๆไม่ใช่ค่าใช้จ่ายที่มันเกินไปนะฮะแต่มันคือการลงทุนเพื่อตัวคุณเองนะฮะเริ่มวันนี้คุณจะเห็นว่าความแตกต่างตั้งแต่เดือนแรกเนี่ยมันจะต่างจากเล่นเองมากแค่ไหน เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงของคุณเนี่ยครับจะเริ่มต้นจากการกล้าลองสิ่งใหม่ๆ ถ้าคุณยังไม่เคยลองตั้งเป้าหมายนะลองมีเป้าหมายกับใครสักคนหนึ่งที่ผมกำลังพูดถึงก็คือเทรนเนอร์นั่นเองครับแล้วมาลองเปลี่ยนแปลงตัวเองดูที่ LION Fitness นะครับแล้วคุณจะรู้ว่าออกกำลังกายกับเทรนเนอร์ส่วนตัวเนี่ยมันคุ้มค่าแค่ไหนมันได้ประโยชน์ยังไง แล้วมันได้ผลกว่ายังไงลองดูครับแล้วใครนะครับที่ยังตัดสินใจไม่ได้ว่าจะจ้างเทรนเนอร์หรือเปล่าเนี่ยหรืออยากจะลองดูก่อนนะว่าเทรนเนอร์เนี่ยถูกจริตกับเราหรือเปล่านะยังไงมาที่ LION Fitness ได้นะครับเพราะเรามีบริการทดลอง train ก่อนซื้อจริงๆนะครับและสุดท้ายก็ลองลองเดากันดูนะครับผมว่าการจะ train กับเทรนเนอร์สักคนหนึ่งเนี่ยมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่เท่าไหร่วันนี้ยังไม่บอกนะเดี๋ยวมาบอกคลิปหน้าแล้วกันเนาะ